คือพาลูกนั่งรถทีไรอ้วกทุกครั้งเลย ปัญหาที่หลายบ้านเจอเป็นประจำจนหมดสนุกกับการเดินทาง บางครั้งก็ต้องแวะข้างทางกระทันหัน หรือต้องกลับรถไปเปลี่ยนชุดกันเลยใช่ไหมล่ะคะ ปัญหานี้เป็นเรื่องปกติสำหรับเด็กเล็กค่ะ เพราะจริงๆ แล้วอาการเมารถเกิดจากระบบประสาทที่ควบคุมการทรงตัวยังพัฒนาไม่เต็มที่ พอรถเคลื่อนไหวและมีการสั่นสะเทือน ก็จะส่งผลให้สมองได้รับข้อมูลไม่ตรงกันจนเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนและเวียนหัวตามมาค่ะ เรามาดูวิธีแก้ปัญหาลูกเมารถแบบง่ายๆกัน คุณพ่อคุณแม่สามารถบรรเทาอาการเมารถของลูกได้ไม่ยากเลยค่ะ ลองทำตามวิธีนี้ดูนะคะ 1. ให้ลูกนั่งคาร์ซีทโดยหันหน้าไปทางเดียวกับรถ จะช่วยให้การรับรู้ของลูกสอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของรถ 2. เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท หรือเปิดเครื่องปรับอากาศให้ลมโกรก เพราะอากาศที่อับชื้นจะกระตุ้นให้คลื่นไส้ได้ง่ายขึ้น 3. หลีกเลี่ยงการให้ลูกอิ่มจนเกินไป ก่อนออกเดินทางควรงดอาหารมื้อหนักหรือเครื่องดื่มที่มีรสหวานจัดๆ 4. หาอะไรให้ลูกทำระหว่างทาง เช่น ชวนคุย เล่านิทาน หรือเปิดเพลงที่ลูกชอบฟัง จะช่วยดึงความสนใจของลูกไม่ให้จดจ่ออยู่กับการเคลื่อนไหวของรถมากจนเกินไป แล้วถ้าโตขึ้นลูกจะหายเมารถเองไหมนะ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ โดยปกติแล้วเมื่อเด็กๆโตขึ้น ระบบประสาทและระบบการทรงตัวจะค่อยๆ พัฒนาจนสมบูรณ์ อาการเมารถก็จะลดลงและหายไปในที่สุดค่ะ
กดติดตามไออุ่นเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆนะคะ